ชมไฮไลท์วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายทัพไต้ฝุ่นชายไทยที่ไร้ บิว ภูริพลบุญสอนซึ่งได้รับบาดเจ็บ ป้องกันแชมป์ซีเกมไม่สำเร็จ ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม หกสิบหก อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของทัพนักกีฬาไทย คือกรีฑาประเภทวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายโดยทัพไต้ฝุ่นไทยแชมป์เก่าไร้ชื่อของ บิว ภูริพลบุญสอน ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บปิดฉากซีเกมครั้งนี้ต้องปรับทัพชัยธวัชชัยหิมเอียด ลงแข่งขันแทนเทพบิว คลิปไฮไลท์ท้ายข่าว โดยธวัชชัยหิมเอียดถูกส่งลงวิ่งในไม้แรกไม้ที่สองเป็นต้าสรอัดดาบบัง ไม้ที่สาม สิบตำรวจตรีสิทธิพรดอนไพรทีและไม้สี่ของ บิว ภูริพลบุญสอนถูกแทนที่โดยชยุทธคงประสิทธิ์ โอ๊ตธวัชชัยหิมเอียดไม้หนึ่ง ต้าสรอัดดาบบังไม้สอง ดอนสิทธิพรดอนไพรทีไม้สามเฉากวยชยุทธคงประสิทธิ์ไม้สี่ผลการแข่งขันทัพลมกรดวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายไทยคว้าเหรียญเงินป้องกันแชมป์ไม่สำเร็จ โดยไต้ฝุ่นไทยออกสตาร์ได้ดีในไม้ที่หนึ่งและไม้ที่สองส่วนไม้ที่สามแผ่วลงเล็กน้อยประกอบกับ นักวิ่งอินโดนีเซียในไม้นี้ทำได้ดีทำให้ส่งไม้ที่สี่ได้ก่อนทีมไทยวิ่งนำหน้าแม้ทางชยุทธ คงประสิทธิ์ไม้สี่ของไทยจะใส่เต็มที่เร่งสปีดสุดฝีเท้าจนเกือบแซงได้ ห่างแค่เพียงก้าวเดียว แพ้ไปแบบฉิวเฉียดเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาที ทีม สี่คูณหนึ่งร้อย ชายอินโดนีเซียเข้าเส้นชัยคว้าเหรียญทองด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ด้านนักวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายไทย คว้าเหรียญเงินด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดหนึ่งสาม และอันดับสามเหรียญทองแดงคือมาเลเซียเวลา สามสิบเก้าจุดสามหก